จ้า โอ้ย เฮ็ดอีหยังแนวนี้ โอ้ย จะเป็นควร โอ้ย ผักเป็นตาแซ่บแฮงกินให้สมอยากเลยมื้อนี้ กินกับแจ่วโอ้ย สิแซ่บแฮงกินให้สมอยากกินพุงแตกไปเลยมื้อนี้ อยากมาโดนแล้วนี่ผักอันนี้ โดนๆเพื่อสิ เป็นดอกเพื่อสิได้กิน โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงเป็นตาแซ่บแฮงอิหยังล่ะ
เอา มีคนมีคนโทรมา
เอามาปีนผักให้ข้อยแหน่ ไผล่ะโทรมาอือ
มีคนโทรมา มีคนโทรมา
อ่ะปีนผักให้ข้อยมาแม่เบิ่งผักให้ข้อยแหน่
มีคนโทรมา
จ้าแม่อยู่ค่ะแม่อยู่ค่ะว่าจั่งใด
ปีนเลยบ่
ปีนดากมันขึ้นปีนดากมันขึ้น ปีนดากมันขึ้นจ้าเอาหยังแหน่
ปีนดากมันขึ้น
ปีนดากมันขึ้นปีนดากมันขึ้น จ้า โอ้ย เฮ็ดอีหยังแนวนี้ จะแม่นสัวจะแม่นปึกสิได้กินบ่แนวนี้โอ้ยข่อยละคิดอยากข่อยไปเพื่อสิได้ไปเก็บมาได้ดิ เฮ็ดจั่งใดข่อยสิได้กิน อุ้ยจะแม่นปึกหนาสากัน
กับ จะเว้าอีหยัง
ข่อยว่าให้ปีนขึ้นปีนขึ้น
ก็ปีนแล้ว
บ่แม่นปีนแนวนี้ส่วนดากมันขึ้น
เออกะส่วนดากมันขึ้นกะสิส่วนจะได้
คือสิปึกแฮงแท้แล้ว โอ้ยบ่ได้กินดอกข่อยนี่บ่ได้กินเอาดอก
เอา
คนยังจะปึกหนาสากันแฮงแท้
ส่วนดากกะส่วนจังซี่ที่ส่วนดาก
บ่แม่นโอ้ยกลับผักขึ้นนี่ปีนผักขึ้นนี่แหม ปีนทางดากมันขึ้นนี่แหม
บ่แม่นแนวนี้
บ่แม่น เอ้ย มันก็สูนผัว้แห้งเด้
โอ ย
คนยังสิปึกหนาสากันแน่แท้ บ่ได้กินแล้วดอกบาดนี้
ก็ว่า
บ่ได้กินผักลวกผักก็บ่มันจะแซ่บ
ปีนดาก ปีนดากมันขึ้น ก็ค่อยเข้าใจว่าคือข่อยก็คนซื่อเนาะปีนดากมันขึ้น
เอ้ยซื้อก็ซื้อโพดซื้อเหลือ สร้างบ่ตามต่อตายนี่เนาะ
โอ้ย
อู้